ถึงจะอยู่บ้านก็สามารถสร้างสีสันและความสนุกได้ง่ายๆ ด้วย Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด และ AIS ห้าจี
เชื่อมต่อมุมมองใหม่จากประสบการณ์ของผม สามารถเปลี่ยนคุณให้เป็น content creator ได้ทุกที่ทุกเวลา ฮัลโหลคุณภัทร์เรามาทำวิดีโอคอนเทนต์เจ๋งๆกันดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ มันต้องอย่างนี้คมชัดสมจริง ภาพนิ่งธรรมดาไป ขอเป็นวิดีโอก็แล้วกัน
และนี่แหละครับคือ Vlogger View ทำให้เราเห็นมุมมองทั้งสองมุมมองพร้อมๆกัน มุมโดนๆแบบนี้ต้องหาทำ
โอเค โอ้ยสีสวยขนาดนี้ จูเนี่ยเห็นมันต้องหิวแน่ๆ
เก็บได้ทุกโมเมนต์
คุณเองก็สามารถเป็น content creator ได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปสั่งจองที่เว็บไซต์ของ AIS ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้า AIS หรือย้ายค่ายมา รับไปเลยจูเนียร์
โอ้โห ไฟล์ใหญ่แต่โหลดเร็วเวอร์ เพราะความเร็วแรงของ AIS ห้าจี เอาละครับ เหล่าบรรดารอไฟล์แล้วก็สามารถมาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ และนี่คือคอนเทนต์เจ๋งๆ ใน หนึ่ง วันของเราทั้งสองคน Make Everyday Epic ในแบบของคุณด้วย Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด บนเครือข่าย AIS ห้าจี ที่ดีที่สุด